สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องซาร่าจะพาทุกคนไปไหว้ขอพรปู่อือลือ ที่เกาะดอนโพบึงโขงหลงนะคะทุกคน ไปค่ะน้องซาร่าก็จะไปซื้อเครื่องไหว้แล้วก็ธูปเทียนไปไหว้ปู่อือลือนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเช่าเรือ นั่งเรือเช่าเรือไปไหว้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะนั่งเรือไปไหว้ปู่อือลือด้วยกันกับน้องซาร่านะคะ ทุกคน วันนี้บรรยากาศดีมากนะคะ ไม่ร้อนนะคะ นั่งเรือไปลมพัดเย็นสบายมากเลยนะคะ ให้ชมบรรยากาศการนั่งเรือ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคน ใครเคยมาไหว้บ้างแล้วคะใครเคยมาไหว้ปู่อือลือที่เกาะดอนโพบึงโขงหลงบ้างแล้วคอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมาไหว้ก็น้องซาร่าก็แนะนำให้มาไหว้นะคะ ทุกคน นั่งเรือไปไหว้ด้วยกันนะคะ ชมบรรยากาศการนั่งเรือกับน้องซาร่าไปเลยนะคะ ทุกคน นี่เครื่องไหว้น้องซาร่านะคะ ทุกคน บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ ให้ชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ให้ชมบรรยากาศที่ศาลปู่อือลือที่น้องซาร่าจะพาทุกคนมาไหว้ขอพรนะคะ ขอให้สุขสมหวังนะคะ ทุกคน เขาก็จะมีคนพาไหว้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี